สวัสดีครับ วันนี้2รถสวยจะมาปิดการขายรถขุดเล็กนะครับ ยี่ห้อ komatsu PC 30 รุ่น 6 นะครับผม ก็ลูกค้ามาดูรถก็ตกลงอะไรกันเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ไว้วางใจทางร้านซื้อรถจากทางร้าน2รถสวยนะครับผม ท่านใดที่กำลังมองหารถขุดเล็กอยู่ ก็สามารถติดต่อเข้ามาทางร้านเราได้นะครับ ทางร้านเรายังมีรถขุดเล็กให้เลือกอีกหลากหลายรุ่นนะครับผม สำหรับเบอร์โทรติดต่อก็เบอร์โทรศัพท์ 0874868293 นะครับผม ก็ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ